เย้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่โรงแรมแมว Kiss Cat นะครับ Kiss Cat Hotel ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่นัทสือจะพามาดูบรรยากาศสงกรานต์สดๆร้อนๆเลยนะครับ มาดูสมาชิกกันเลยดีกว่าครับ นี่ ท่านแรกก็จะเป็นน้องเคี้ยวกุดนะครับ น้องเคี้ยวกุดอยู่ห้องรอยัลนะครับ อยู่คนเดียวสบายๆเลย ไปห้องต่อไปดีกว่า พี่หมื่นล้าน พี่วิลเลียนอยู่ด้วยกันสองคนนะครับ เป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกันได้นะครับ ห้องนี้ อยู่สบายๆเลย มา <laughs> จ้าเอ๋อุ้ยจ้าเอ๋นะครับ โมจิมารุนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ มาเลยอุ้ยนอนสบายเลย สามซนของเรา ชิชุซูชิชาชานะครับ นอนสบายตัวเลย มามาห้องข้างบนต่อเลยดีกว่า พี่นัทสืบไปแล้ว พี่ปีบ พี่ปีบคอกคอกคอก พี่ปีบนอนอยู่นะครับ เมื่อกี้โดนถ่ายรูปเยอะเลย น้องมะลิของเราแสนซน คนเดิม เธอ มาห้องนี้ต่อเลยครับ พี่มะปางลูกค้าประจำของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่พี่มะปางสวัสดีทุกคนแล้ว สวัสดีค่ะ ห้องข้างล่างเป็นห้องเชื่อมนะครับ บ้านนี้อยู่ด้วยกันสามคน นำทีมโดยพี่มาเวล พี่อาเนีย แล้วก็น้องไฮเวย์นะครับ มีห้องเชื่อมด้วยอ่ะโคตรเจ๋งเลย อ่า มาห้องฝั่งเก่าบ้างดีกว่า ห้องฝั่งเก่ายินดีต้อนรับเช่นกันนะครับ เริ่มเลย น้องเคนจินะครับ อุ้ย หวั่นไหวนะครับ น้องเคนจิ <laughs> มาพี่บิ๊กเกอร์นะครับ พี่บิ๊กเกอร์ปรับตัวแล้ว ปรับตัวได้แล้ว เล่นกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีครับเออ ชิโร่อยู่นี่ ลูกค้าประจำของเราเช่นกันนะครับ ปรับตัวได้แล้วซนเหมือนเดิมเลย มาพี่มีตังมาครั้งแรก พี่มีตัง มาหลายครั้งแล้วขอโทษ <laughs> ดื่ม <laughs> มาต่อไปเป็นพี่เดกุมาทุกเทศกาลนะคะ มาทุกเทศกาลเลยตั้งแต่โรงแรมเปิดเลย หล่อเหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปเจ้าสาวซัมเมอร์ เจ้าหญิงผู้ผิด เจ้าหญิงซัมเมอร์ของเราโอ้ดูหน้าตา อยากออกกล้องมาก เจ๋สวัสดีค่ะทุกคน อ่า นี่พี่ฟินิกซ์นี่พี่ฟินิกซ์อยู่ด้วยกันมาประมาณสี่เดือนแล้ว อยู่จนจะเป็นเจ้าของด้วยกันแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายเร็วทักทายเร็ว สวัสดีครับ จบท้ายด้วยพี่สกาย โอ้โห พี่สกายเรา พอปรับตัวได้แล้วก็สบายใจเลย สกายสบายใจ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของห้องนะครับ ห้องของเรามีหลายแบบเลย นี่ แล้วก็มาทางด้านนี้ด้านนี้ต่อเลยครับ มีแอร์เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับ มีของเล่นมากมาย มีเครื่องดูดเครื่องฟอกอากาศนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนใหม่ของเรา มีแอร์เช่นกัน มีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับ ส่วนกลาง นี่ห้องของเรามีหลายแบบเลย เด็กๆก็น่ารักนะครับ ช่วงเทศกาลแนะนำจองล่วงหน้าสัก สองถึงสาม เดือนนะครับ ถ้ามีแผนแล้วก็รีบจองที่โรงแรมเราได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดโอกาสมาพักที่เรานะครับ บ๊ายบายทุกคน พี่นักสืบไปไหนแล้วล่ะ <laughs> บ๊ายบายครับ